วัสดีค่ะ นางสาวปิยมาศตั้งเรือนใจเลขที่สิบห้าค่ะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายโจทย์ข้อ ยี่สิบสอง กัน กำหนดให้ s เท่ากับลบห้าลบสี่ลบสอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า ถ้าสุ่มหยิบตัวเลขพร้อมกันจาก s เพื่อมาสร้างแมทริกซ์สองคูณสอง อยากทราบว่าจะสร้างแมทริกซ์สองคูณสองได้กี่แบบ และอย่างแรกนะคะ เราก็ต้องทราบก่อนว่าสองคูณสองมันต้องนำตัวเลขมาใส่กี่ตัว แมทริกซ์สองคูณสองจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ในแมทริกซ์นะก็จะมีทั้งหมดสี่ช่องนั่นเอง และโจทย์บอกว่าให้สุ่มหยิบใน S มาใส่ ซึ่งรู้แล้วว่าต้องการทั้งหมดสี่ตัว เลือกหยิบสี่จากเจ็ดตัวตามโจทย์ ซึ่งวิธีการสุ่มหยิบเราใช้สูตรพื้นฐานในการหยิบคือ ซี เอ็น อาร์ เท่ากับ n fact n หาร n ลบ r fact คูณ r fact n คือจำนวน r คือที่เราต้องการนั่นเอง และต่อไปเราก็จะแทนลงไปใน เอ็น อาร์ จะได้ c เจ็ดสี่ เท่ากับเจ็ด fact หารเจ็ดลบสี่ fact คูณสี่ fact คิดออกมาก็จะได้ อันดับแรกเราก็จะแยก fact ออกมาเพื่อตัดกัน ก็จะได้เท่ากับเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสาม fact หารสาม fact สี่ fact แล้วก็นำมาตัดกันสาม fact กับสาม fact ตัดกัน แล้วก็แยกตัวส่วนด้วยเพื่อตัดอีกรอบจะได้คิดให้ง่ายขึ้น แล้วก็จะได้เป็นเท่ากับเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่หารสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง และตัดตัวเลขกันจะได้เหลือแค่เจ็ดคูณห้าเท่ากับสามสิบห้าวิธีนั่นเอง และต่อไปเราจะมาหาวิธีที่สามารถใส่เลขแมทริกซ์สองคูณสองได้กี่วิธี แล้วก็ซึ่งรูปแบบแมทริกซ์จะอยู่ในประมาณนี้ แมทริกซ์สามารถสลับที่กันได้มีสี่ช่อง วิธีหาก็จะเห็นว่าแมทริกซ์สามารถสลับที่กันได้ มีทั้งหมดสี่ช่อง วิธีหาก็สี่ช่องใส่ fact ก็จะได้วิธีทั้งหมด คิดออกมาก็จะได้สี่ fact เท่ากับสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเท่ากับยี่สิบสี่วิธีนั่นเอง สุดท้ายแล้วเอาวิธีทั้งสองวิธีทั้งหมดมาคูณกันจะได้สามสิบห้าคูณยี่สิบสี่เท่ากับแปดร้อยสี่สิบวิธีนั่นเอง นี่คือคำตอบค่ะ